สวัสดีครับ ผมบอล TM Smart นะครับผม วันนี้เราอยู่ในงาน Metalex สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่ไบเทคบางนานะครับผม จะมีงานวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมที่บูธของ Thermal Mechanics นะครับ อยู่ที่ฮอลล์ เก้าสิบเก้า บูธ เอ ที ศูนย์หนึ่ง แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ย ผมจะพาไปชมจุดแรกกันก่อนว่ามีอะไร จุดแรกในงาน Metalex นะครับ นิทรรศการน้อมถวายความไว้อาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับ ทางบริษัทเทอร์มอลของเรานะครับ ได้ร่วมแสดงผลงานเป็นภาพพระพักตร์พระพันปีหลวงนะครับ ตัดมาจากเครื่องไฟเบอร์เลเซอร์ Thermaltake แอล เอส สามศูนย์หนึ่งห้า หกพัน วัตต์นะครับ ที่ผลิตและออกแบบในประเทศไทยนะฮะ วัสดุที่ในการตัดตัวนี้จะเป็น gold stainless นะครับ ส่วนป้ายข้างล่างนะครับผม อันนี้ก็เป็นทางของเครื่องของเรา เป็นเครื่องตัว laser marking ของทาง Thermaltake นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมที่บูธของ Thermal Mechanics นะครับ สวัสดีครับพี่ยู
สวัสดีครับผม
นี่นี่คือเซลล์ภายในงานของบูธของเรานะครับผมของทาง
สวัสดีครับ ครับ
Thermal Mechanics เดี๋ยวผมจะรบกวนพี่ยูอ่ะช่วยแนะนำตัวเครื่องแต่เครื่องให้หน่อย
โอเคเลยครับผม วันนี้ Thermal Mechanics เอาเครื่องจักรมาหลายตัวเลยครับผม เดี๋ยวตัวแรกอยากแนะนำตัวนี้ ที เอ็ม เอฟ สามศูนย์หนึ่งห้า สามพัน วัตต์ laser cutting แล้วก็มีด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเครื่องพับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัน หน้ากว้างสามเมตรยี่สิบ สี่แกนบวกหนึ่งสำหรับลูกค้าที่ต้องการเครื่องพับแบบ ซี เอ็น ซี ตัวนี้เลยเหมาะเลย
ไปไปเครื่องต่อไปเลยดีกว่าพี่
อ่า โอเค ตัวนี้เป็นเครื่อง Made in Thailand ฝีมือคนไทย ซึ่งเทอร์มอนเราเองเป็นผู้ผลิตโมเดลของเขาคือ แอล เอส สามศูนย์หนึ่งห้า หกพัน วัตต์ ตัดเหล็กหนาได้ถึง ยี่สิบสอง มิลเลย แอบกระซิบนิดนึงว่ามีส่งออกไปแล้วฝีมือเราไม่ธรรมดา ตัวต่อไปเป็น robot
ค้านี้เขาสนใจกันเยอะมากเลยนะพี่ตัวพวกเนี้ย
ใช่ครับ ตัวนี้ก็เป็น robot size เมตรสี่สิบครับผม แขนยืดได้ประมาณเมตรสี่สิบครับผม ก็มาพร้อมกับตู้เชื่อม สามร้อยห้าสิบ แอมป์โอ้เชื่อมงานหนาๆสบายเลย อันนี้เป็นแบรนด์ Thermaltake ครับผม แล้วก็เครื่องต่อไปครับ เป็น robot ของ Panasonic ก็เป็นแบรนด์ชั้นนำในแบรนด์จากญี่ปุ่นครับผม การันตีคุณภาพงานเชื่อมที่ดี สำหรับงานท่อครับผม ก็ต้องตัวนี้เลย เป็นโมเดลที่รองรับความโตของท่อได้ถึงถึงสิบนิ้วเลย
เขาครอบคลุมกับทั้งหมดเลยนะ
ใช่ ความยาวนี่อยู่หกเมตร
โอ้โห
ท่อกลมท่อเหลี่ยมได้หมดเลย
ได้หมดเลยสบายเลย
ครับผม
โอ้
ดูลักษณะเครื่องแข็งแรงทนทานครับผม
น่าสนใจน่าสนใจครั้งนี้
อ่า แล้วก็ราคาดีด้วยนะที่งานเนี่ยครับ ตัวนี้เลยนี่พาร์ทมาสองร้อยแอมป์แม็กโฟสองร้อยถ้าสองร้อยแอมป์นี้ตัดความหนาสูงสุด
ยี่สิบมิลสามสิบมิลสบายอ่ะ
ยี่สิบสามสิบ มิลสบาย
ใช่ สบายเลย
จริงๆบอลนี่กูรู้ด้วยนะเรื่องนี้เลยเนี่ย <laughs> Hypertherm ครับผมแบรนด์จากอเมริกัน
ดีดีเรื่องนี้ดีสุดยอดแล้ว
อ่า ดีจริงดีจริงไหม <laughs> นี่การันตีจากกูรู <laughs> เฮ้ยนี่ อะไรเนี่ย TM Smart อ่าไหนนี่นี่ไง TM Smart